เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม ที่มาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย วันศุกร์ที่19เมษายน2567เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งหมดก็มีอยู่10อาจารย์10สำนักได้อพี่น้องเด้อ เตรียมสมุดดินสอเฮาไว้จดไว้ทะเบิ่งพี่น้อง ว่าเลขตัวใดมันตรงกันตัวใดมันมาแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยเพราะการเสียเวลาเนาะพี่น้อง เลขมีที่มา ลาวพัฒนา
เริ่มพูด
งวดที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่12อันกะ เข้า94ตรงๆเด้อพี่น้องเข้า94ตรงๆเลขมีที่มา บ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งรูด7กับ4ส่วนจับคู่กับ72 74 76 78
โอ้ยอีวีซีปูเด้อ
42 46 48 49ส่วนเลข3ตัวที่มีอยู่2คู่9 7 4 7 4 8ได้พี่น้องเลข3ตัว เอาแคปหน้าจอด้วยครับเด้องวดที่ผ่านมาก็คือเข้า94ตรงๆ มักรูด7กะรูด7มักรูด4กะรูด4เนาะพี่น้อง บ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่น เอาปูสีเจ็ดงวดที่แล้วก็เข้าตัวกลับพี่น้อง ของปูนั่นเป็น49เลขออก94ของปูสีเจ็ดเลขติดเลขวิ่นบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับเอาวิ่นเอาอยู่ในนั่นล่ะ4 2 3 6 7 8
ไม่เอาหรอ
ส่วนเลขวิ่งบนล่างก็คือ2กับ3ปูเน้นที่3ส่วนจับคู่ก็2 6 2 7 2 8 2 9 3 6 3 7 3 8 3 9ปูเน้นในหาคู่2 7 2 8 3 7 3 8 3 9กันเบิ้ลนี่ก็คือ33กับ22เด้อพี่น้องเด้อ33กับ22เป็นหยังจังว่ากันเบิ้ล33 22เพราะว่าเลขวิ่งของปูมัน2กับ3เนาะพี่น้องเนาะ2กับ3เอาแคปหน้าจอเอาเด้อครับเด้อ ปู่ศรีสะเกษ เอาของแอดพี่น้องงวดที่แล้วก็บ่เข้าดอกเข้าแต่เลขวิ่ง จับคู่บ่เข้า วิ่ง4กับ5วิ่ง4กับ5เด่นที่5ส่วนจับคู่ก็ เอา7447ตรงกับปู47 47 49 40 57 59 50เน้นที่59ส่วนเลข3ตัวก็คือ559 550นะพี่น้องเด้อ เอา แคปหน้าจอนะครับเด้อ เลขเบิ่นเลขหามมาดีดีดีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสำคัญแท้ๆวันศุกร์นี่เลขมักติดศูนย์นะพี่น้องเด้อ ปูโคราช ปูโคราชงวดที่แล้วก็คือเขา94บ่ ปูให้วิ่ง1กับ2จับคู่ก็มี1 4 2 4 3 4 1 5 2 5 3 5 1 6 2 6 3 6วิ่งลูด1กับ2เน้นก็เน้นติด1ติด2นะพี่น้องเด้ออันนี้ของปูโคราช เอาตามนี้ครับผมไปกันต่อ ก็ต่อมากก็คือปู07ปู07นี่ บนล่างวิ่ง9กับ0ส่วนจับคู่ก็คือ91 81 31 92 82 32 93 83 33กันเบิ้ลก็คือ00กับ44กันเบิ้ล00กับ44ปู07แคปหน้าจอแล้วครับไปกันต่อครับ ของสุดใจ หมดที่แล้วเขาตะเลขวิ่ง เลขวิ่นบนล่างได้พี่น้องได้1 2 3 7 8 9บนล่างวิ่งลูด9กับ3เน้นที่3ส่วนจับคู่ก็คือ17 18 19 27 28 29 37 38 39ส่วนตัวเน้นก็คือ37กับ39ส่วนเลข3ตัวกับ9 3 7แล้วก็8 3 9เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นได้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ เอาต่อมา ของปูหนู ของปูหนูกับงวดที่แล้วก็เข้ามาแล้ว6งวดเด้อพี่น้องเด้อของปูหนูเลขติดเลขวิ่นบนล่าง
หมดแล้ว
3 4 5 9 0 1ส่วนเลขติดเลขวิ่นสี่กับมาน้ำกันดีดีพี่น้อง3กับ4 4กับ5สี่คือ9กับ0สี่กับมาน้ำกันดีดี ส่วน บนล่างวิ่ง4กับ5เน้นที่5ส่วนจับคู่กับ3 9 3 0 3 1 4 9 4 0 4 1 5 9 5 0 5 1ให้ว่าเน้นติดหาได้พี่น้อง59 50 51ตัวกันตัวร่องกะอย่าลืมอย่าประมาทได้พี่น้องเด้อ ก็มาได้คือกัน เนาะไปกันต่อเอา ของเซียนกรุงเทพพี่น้อง ของเซียนกรุงเทพ บนนี่วิ่ง บนล่างวิ่งตัวเดียวกันพี่น้อง8กับ9ตัวเดียวกัน วิ่งบนวิ่ง8กับ9จับคู่กับ8 2 8 3 9 2 9 3ตัวกันกับ8 1 9 1อันนี้บนได้พี่น้องบน ล่างกับ8กับ9จับคู่กับ8 4 8 5 9 4 9 5ตัวกันกับ7 4 7 5ได้พี่น้องอันนี้เซียนกรุงเทพได้พี่น้องเด้อ
ที่ร้านมันมีกระบอกกระป๋องเตียง เราคือได้แบบ งั้นแต่มา
แคปหน้าจอนะครับได้มักชอบตัวใดพิจารณาเบิ่ง แต่เลข94 95นี่ตรงหลายอาจารย์หลายสำนักพี่น้อง ตรงหลาย เอาปูฤาษี ปูฤาษีบนล่างวิ่งรูด2จับคู่92 82หลักก็11หลักก็22ส่วนเลข3ตัวก็คือ922
เขาเหรอมั้ง
ปูฤาษีแคปหน้าจอได้พี่น้องได้
เลขเขา ไม่เขาหน่อย
สุดท้ายท้ายสุดของปู่ขุน ของปู่ขุนเลขติดเลขวิ่นนี่3 4 5 6 7 8ขั้นบ่มักปูจับคู่เฮาก็จับวิ่นเอาอยู่ใน6ตัวนี่เด้อพี่น้องเด้อเลขวิ่นของปู6ตัว บนล่างปูก็ให้วิ่ง7กับ4เน้นที่7ส่วนจับคู่ก็มี5 7 6 4 7 3 7 4 7 8 8 5ปูก็เน้นให้ที่7 4ส่วนเลข3ตัวก็3 4 5 4 5 6ตัวเน้นตัวเด่นนี่ก็คือ8 7 4ได้พี่น้องได้เพราะว่าเลข2ตัวปูเน้น7 4ส่วนเลข3เอ้ยเลข4ตัว8 5 7 4เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องได้แคปหน้าจอเอา มาเบิ่งเลข7 4มันมาตรงหลาย7 4 7 4นี่เบิ่งเด้อ7 4 9 4นี่มันตรงหลายพี่น้อง นี่ ของปูขุนก็เน้นที่7 4ของเซียนกรุงเทพ ก็มี7 4พี่น้อง มี9 4 9 5นี่ ของปูหนู ก็มี9 5พี่น้องมี9 4 9 5เห็นบ่ เลข9 4กับ5กับเลข7ของสุดใจ บ่มี มีแต่93ปูโคราชบ่มี ของแอดนี่เบิ่งดูพี่น้อง กับ94 95คือกัน94 95 74ก็มีอีกพี่น้อง
แม่ผม
74 47 94 49 95 59นี่พี่น้องกับ5005นี่4คู่นี่มันชนกันหลายพี่น้อง นะ เมืองเลขมีที่มากกับงวดที่แล้วก็เข้าได้พี่น้องงวดที่แล้วก็เข้าได้ เข้า49ได้พี่น้อง9449เห็นบ่พี่น้อง74มันตรงกันหลายอาจารย์หลายสำนัก7447น่ะเลขวิ่งก็ตรงกันหลาย แล้วก็94เห็นบ่พี่น้อง9449เลขมันตรงกันหลาย แต่ปูสีเกียรตินี่ มีแต่39เนาะพี่น้องเนาะของปู47ของเด้อ เลขที่มันตรงกันหลายนี่สิมี94 95 74นี่พี่น้อง74นี่ มันตรงกันหลาย3คู่นี่พี่น้อง เลขที่มันตรงกันหลายชนกันหลายก็คือ74 47 94 49 95 59ได้อพี่น้องเด้อระวัง50นำพี่น้องระวัง50นำเด้อพี่น้องเด้อเอา4คู่4หางนี่ที่แอดที่ไล่มานี่4คู่4หางนี่4คู่4หางที่ไล่มานี่
อะไร บ่กูเอา
เดี๋ยวไอ้สรุปให้ แอด ที่สรุปให้4คู่พี่น้อง ที่เลขมันเด่น
อยู่แล้ว
ที่บ่เขียนมือเขียนวันที่ได้พี่น้องเด้อ ที่บ่เขียนมือเขียนวันที่ เพราะว่าก็ฮู้กันอยู่
เอา
ที่เลขมันส้นกันหลายนี่คือมี เอาเขียน7ก่อนก็ได้74 74
เป็นแพ้
50ที่เลขมันส้นกันหลาย
ไอ้โก
94แล้วก็59พี่น้องเฮา59 95 4คู่นี่ คือมันส้นกันหลายมันเด่นเนาะพี่น้องมันว่าง่ายๆคือมันเด่น
คนโคตรฟู
คือมันเด่นล่ะพี่น้อง
วันน้องฟ้า คนโคตรฟู
คือมันเด่นล่ะว่าง่ายๆแล้วพี่น้อง4คู่นี่ล่ะ คือมันแรงนี่ล่ะเอามาเบิ่ง ที่แอดสรุปที่มันเด่นมันส้นกันมี4คู่นี่พี่น้องกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ที่มันส้นกันหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก
ว่าอีก
เลข4คู่นี่ล่ะที่มันส้นกันหลาย
คนโคตรฟูอยู่ไม่มีตอน
เอา พี่น้องก็คือขี้เบิงได้จดได้เขียนได้แคปหน้าจอเนาะพี่น้องเนาะทั้งหมดทั้งมวลอยู่ก็มีอยู่10อาจารย์10สำนักขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเด้อที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมั่นๆมื้อแลงนี่ปังๆกันสู้ผู้สู้คน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม